Good morning ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ เช้าวันนี้นะคะ อยู่หน้าโรงแรม M แกร์นดนะคะ ก็ช่วงนี้เวลานี้ 6 นาฬิกานะคะ ค่ะ ตื่นแต่เช้าเพื่อมาเก็บบรรยากาศยามเช้าหน้าโรงแรมเทศบาลเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะคุณผู้ชม เมื่อคืนนี้นอนหลับสบายเลยนะคะ ค่ะ เช้านี้รู้สึกว่าเงียบๆนะคะ เป็นเช้าของวันเสาร์เนาะ วันเสาร์ที่ 2 กันยายนนะคะเพื่อนๆ ค่ะ จะเห็นว่าวันเสาร์เนี่ย ตามท้องถนนค่อนข้างโล่งนะคะ นู่น ฝั่งนู้นก็ไม่มีรถนะคะ ฝั่งนี้ก็ไม่มีรถ โอ้ ดีจังเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะ เราก็จะถ่ายบรรยากาศยามเช้านะคะ ให้ชมนะคะ พระอาทิตย์ก็ขึ้นด้านนู้นนะคะ อุ้ยสวยมากเลยคุณผู้ชม นู่นนู่นนู่นสวยมากๆเลย แล้วเราจะเดินไปจุดนี้ little bit เนาะอ๋อมองกลับไปที่โรงแรมของพวกเราค่ะ มุมทางไกลสวยไหมคะ โรงแรมนี้ไม่แพงเลยนะคะเพื่อนๆ แค่ 700 บาทเอง มีอาหารเช้าให้ด้วยนะคะ โอเค เดินไปด้านนี้ค่ะ เดินไปด้านนี้ อันนี้เรียกว่าคลองรอบเมืองนะคะคุณผู้ชมเขาไม่เรียกแม่น้ำแต่คลองค่อนข้างใหญ่นะคะ จริงๆแล้วจะเรียกแม่น้ำก็ได้นะคะ ค่อนข้างใหญ่แต่ทางเทศบาลเมืองเขาเรียกคลองคลองนะคะคุณผู้ชม โอ้โห สวยงามมาก ยามเช้า โอ้รู้สึกรถจะมาแล้ว <laughs> คุณผู้ชมคะนี่ โอเค ดูฝั่งโน้นค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็ด้านนี้ แล้วเราเดินข้ามถนนไป ชาวบ้านนะคะเขาก็ตื่นขึ้นมานะคะ ค้าขายกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมดูคลอง สวยมากคุณผู้ชมคะอู้สวยจริงๆเลย สดชื่นมากที่อยู่ใกล้น้ำเห็นคลองก็ เห็นน้ำเห็นคลองเห็นแม่น้ำก็สดชื่นค่ะคุณผู้ชม นี่อุ้ยพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลย สวยมาก สวยมาก สวยมากเดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็เดินชมวิวไปด้านนู้นเนาะโอเคค่ะ คุณผู้ชมคะ <laughs> ถ้าใครยังไม่เคยมาเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเมื่อมาสักครั้งนะคะ จะประทับใจมากๆ มีหอโหวดนะคะ หอโหวดสวยๆนู่น นี่ก็เป็นสัญลักษณ์หอโหวดนะคะ ค่ะ หอโหวดเราก็ส่งคลิปไปบ้างแล้วเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวชมคลิปต่อไปนะคะ